ว่าเรา หวังให้ดี องค์กร
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ การออกกำลังกายเป็นสิ่งสำคัญนะครับ แต่ถ้าจะให้ออกคนเดียวแล้วก็ คงรู้สึกเหงาๆเหมือนกันเนาะเข้าใจครับ เมื่อทุกคนอยู่ในองค์กรซ่อนอ้วนกันแล้วเนี่ยออกกำลังกายลดพุงก็ควรต้องลดกันทั้งองค์กร ใช่หรือไม่
ตอนวันที่ออกไปวิ่งกับตาลเนี้ยคือไม่ได้ไปทั้งหมดอะแต่พอเดินออกมาจะไปวิ่งอะก็เห็นอะนี่ไปไหนไปตีแบดอะไรเงี้ยอันนี้ล่ะอันนี้ตีปิงปองอันนี้ไป
ลดน้ำหนักแข่งกันมาก พี่กิฟต์รองเท้าพี่กิฟต์สวยว่ะ
ก็รู้สึกได้เลยอะว่า พฤติกรรมแบบของแต่ละคนในออฟฟิศเนี่ยเปลี่ยนไปจริงๆเหมือนกับว่าเขาก็ได้เรียนรู้แล้วก็ได้รับการกระตุ้น
โอ้โหรับครับนี่ครับเห็นไหมการตีปิงปองเนี่ยทำให้เราออกกำลังกายได้ทุกส่วนนะครับเผาผลาญแคลอรี่ได้ดีเลยทีเดียว นั่นแสดงว่าเรารู้แล้วว่ายิ่งขยับบ่อยๆยังไงก็ลดพุงลดโรคได้แน่นอนครับ
เรามาวัดความฟิตของเราดีกว่า ว่าตอนนี้คุณฟิตแค่ไหน เริ่มต้นด้วยการเดินเร็วประมาณ 10 นาทีต่อเนื่อง แล้วลองหยุดพักพูดประโยคสั้นๆ ประมาณ 15 พยางค์ เช่น มดตัวน้อยตัวนิด มดตัวน้อยตัวนิด มดมีฤทธิ์น่าดู ยูฮู เป็นต้น แล้วลองสังเกตตัวเองดูว่า เรายังพูดประโยคสั้นๆ นั้นได้ปกติหรือไม่ ถ้าเรายังพูดได้ดีและหายใจเป็นปกติ ถือว่าเรามีระดับความฟิตของร่างกายที่อยู่ในเกณฑ์ดี ถ้าเราพูดพอได้แต่หายใจแรงขึ้น ถือว่าเรามีระดับความฟิตของร่างกายอยู่ในเกณฑ์ปกติ แต่ถ้าเราพูดไม่ได้หายใจหอบแล้วเราก็แสดงว่าความฟิตของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่อ่อนแอ การสร้างความฟิตง่ายๆ เพียงแค่เดินนะครับ ยิ่งเดินยิ่งฟิต เราควรเดินอย่างน้อย 30 นาทีต่อวัน อาจแบ่งเป็นครั้งละ 10 นาที 3 ครั้งต่อวันก็ได้ และควรทำติดต่อกันอย่างน้อย 5 วันต่อสัปดาห์ และถ้าต้องการลดน้ำหนักด้วย ก็ควรเพิ่มเวลาการเดินเร็วจาก 30 นาที เป็น 45 ถึง 60 นาทีต่อวัน เพียงเท่านี้ก็จะลดพุงแล้วก็ลดโรคไปพร้อมกัน
อย่าลืม exercise move move กันเยอะๆเลยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
ขนมของหวานอาหารจะ
ติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเขาได้ทางแฟนเพจลดพุงลดโรค และติดตามชมพวกเขาได้ในรายการ The Firm องค์กรซ่อนอ้วน ทุกวันจันทร์ 2 ทุ่ม 20 นาทีพร้อมทั้งตามความเคลื่อนไหวได้ทุกวัน จันทร์ถึงศุกร์ก่อนเคารพธงชาติครับ
องค์กรซ่อนอวน